ผมจำไม่ได้เลยครับว่าผมนัดหาเสียงไว้ก่อน หรือนัด การประชุมโอนหุ้นไว้ก่อน ผมจำไม่ได้เลยครับ
วันนี้ก็ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะครับ อย่างที่ให้สัมภาษณ์ไปแล้วเมื่อสักครู่นะครับ ก็ยืนยันในความบริสุทธิ์ของตัวเอง
คดีนี้ก็ไม่ใช่คดีแรกของธนาธรยังมีคดียุบพรรคการเมือง อนาคตใหม่เขาอีก ที่ต้องถูกดำเนินคดีอาญาอีกเรื่องของคดีแพ่งอีกต่างหาก นะครับส่วนเรื่องธนาธรอ้างว่าเขาไม่ผิดไปต่างจากคดีนั้นไอ้คนนั้นก็ทำได้คนนี้ทำได้ก็หุ้นส่วนก็เห็นแล้วไง พอเวลาขึ้นศาลเสร็จนอกศาลนะพูดอย่างหนึ่งโอ้ยมั่นใจครับผมมั่นใจคนมั่นใจหมดเลยขึ้นศาลผมจำไม่ได้ผมจำไม่ได้จำไม่ได้ลูกเดียวไม่เคยขึ้นแม่ก็จำไม่ได้ลูกก็จำไม่ได้ นะสิ่งอันนี้เราได้เห็น นะครับเราได้เห็นชั้งเชิงปรากฏการณ์เราได้เห็นงานวิเคราะห์และตอนนี้เราได้เห็นงานสังเคราะห์นะครับคดีนี้มีความผิดตามกฎหมายไหมใช่มีความผิดตามกฎหมายซึ่งเป็นเรื่องของศาลนะ ศาลจะพิจารณาศาลอาญาจะพิจารณาครับว่าจะมีโทษจำคุกกี่ปี สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจคงหนีไม่พ้นเรื่องของธนาธร ธนาธรก็ปรากฏว่า คราวนี้เจอเต็มๆฮะธนาธรไปรับทราบข้อกล่าวหา นะครับในกรณีของ การแสดง คุณสมบัติเป็นเท็จ ซึ่งถูกศาลชี้เรื่องการถือครองหุ้นสื่อ นะครับซึ่งธนาธร ถูกศาลรัฐธรรมนูญนะครับชี้มูลความผิดไปเรียบร้อยแล้ว นะครับเราไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะธนาธรคราวนี้ก็บอกว่าเขาไม่ผิดนะเหมือนธาดาคนนั้นคนนี้เนี่ยนะเขาไม่ผิดผมจะผิดได้ยังไงจะมาเอาผิดอาญาผมได้อย่างไร เราไปดูในเชิงปรากฏการณ์นะ ตั้งแต่ การขึ้นศาลของธนาธร จนกระทั่ง เข้าสู่การแจ้งข้อหาในคดีอาญาดำเนินคดีอาญากับธนาธร
ครั้งหน้าเป็นวันที่ 9 ธันวาคมนะครับ วันนี้ทางทนายกำลัง รอเอกสารอยู่นะครับผมออกมาก่อน ก็นัดอีกครั้งก็น่าจะ วันที่ 9 ธันวาคมครับ
ก็เบื้องต้นวันนี้ก็คือเราก็ปล่อยตัวเรากลับไป
วันนี้ก็ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะครับ อย่างที่ให้สัมภาษณ์ไปแล้วเมื่อสักครู่นะครับ ก็ยืนยันในความบริสุทธิ์ของตัวเองนะครับ
ใครออกก่อนกัน
โอ้โหผมจำไม่ได้เลยครับ
มกราเป็นปกติ
ครับ
เตรียมไว้แล้ว
ครับ
ก็แสดงว่าตารางหาเสียงมันต้องมาทีหลังสิ
ครับ
โอ้มันเกิดไปซ้อนตรงกันที่8ผมนัด ตัวความนัดทนายนัดใครไว้แล้ว
ผมถามท่านอย่างนี้ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเป็นเวลาหลายเดือนมาแล้วถ้าผมถามท่านว่าหลายเดือนที่แล้วท่านมีประชุม 9 โมงกับประชุม 11 โมงอะไรนัดก่อนกัน โอกาสที่ท่านจะจำได้เป็นยังไงครับ
วันนัดประชุมผมทราบนะผมก็จดลงนัดล่วงหน้านะผมก็พูด
ใช่ผมก็จดลงว่า9 โมงผมจะโอนอะไรผมก็จดลงว่า
คุณธนาธรนัดโอนหุ้นวันที่8 มกรา
ครับ
ต้องนัดก่อน
ใช่
แต่ถ้าไปตรงกับหาเสียงคุณธนาธรจะทำวันที่8ไม่ได้ใช่ไหมครับ
คืออย่างนี้ครับ ผมจำไม่ได้จริงๆว่าผมนัดหาเสียงไว้ก่อน หรือนัดลงหุ้นไว้ก่อน ผมจำไม่ได้เลยครับว่าผมนัดหาเสียงไว้ก่อนหรือนัด การประชุมโอนหุ้นไว้ก่อนผมจำไม่ได้เลยครับ โอ้โหจำไม่ได้เลยครับจำไม่ได้เลยครับ
หรือไม่ เอาแล้วไม่เป็นห่วงแล้วว่าเขาจะรอกันอยู่ที่เราจะทำสัญญาเพราะว่าพอยของพยานนี่คือต้องกลับมาทำสัญญาให้ได้
โอ้ไม่ได้เป็นห่วงฮะคือถ้าเกิดว่ามันเกิดผิดพลาดอะไรคุณชัยสิทธิ์ก็คงจะปลุกผมขึ้นมา
อันนี้ศาลพูดถึงขั้นตอนทำสัญญานะ
ใช่ไงฮะระหว่างทาง
แล้วไม่ได้ติดต่อกับ
เนี่ยท่านถามว่าผมโทรศัพท์หรือเปล่าใช่
ทุกประเภท ติดต่อคุณแม่ไหมติดต่อทนาย
ใช่แต่ถามว่าผมติดต่อไหมผมก็บอกผมก็เรียนท่านว่าผมจำไม่ได้ นะครับเพราะผมหลับตลอดทาง
ธนาธรก็มาฟอร์มเดิมไม่ได้ผิดก่อนหน้านี้ธนาธรก็ไม่ได้ผิดนะผมไม่ได้เกี่ยวข้องจะเดินทางไกลไม่เกี่ยว แต่เวลาขึ้นศาลปุ๊บธนาธรบอกจำไม่ได้ครับผมจำไม่ได้ครับผมจำไม่ได้ครับ ผมจำไม่ได้ผมลืมไปแล้วครับยังมายอกย้อนว่าศาลอีก นะครับแล้วไปอ้างว่าคนอื่นเขาไม่ผิดอ่ะผมก็ต้องไม่ผิดสิซึ่งเนื้อหาของคนที่ธนาธรอ้างนะฮะกับตัวเขาเองมันคนละกรณีกันเลย นะฮะแตกต่างกัน นะครับประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่า ในเชิงงานสังเคราะห์นะในเชิงงานวิเคราะห์มันแตกต่างกันอยู่แล้วนะในเชิงงานสังเคราะห์ผมเรียนหุ้นส่วนมาใช่ไหม บอกไว้ตั้งแต่แรกว่าเรื่องของธนาธรเนี่ย ถึงแม้ว่าศาลรัฐธรรมนูญชี้มูลความผิดเรื่องการถือครองหุ้นสื่อเนี่ย นะครับบอกว่าขาดคุณสมบัติไปแล้วเรื่องนี้จะไม่จบ ยังไม่จบตั้งแต่ตอนนั้น จะต้องมีตอนภาค2ตอนนี้อีก นะครับก็คือว่ามีความผิดทางอาญาซึ่งคณะกรรมการการเลือกตั้งจะต้องเป็นคนรับผิดชอบ นะครับแจ้งข้อกล่าวหากับธนาธร กกต.หรือคณะกรรมการการเลือกตั้งโดยส่วนใหญ่เป็นใครทราบไหมฮะเป็นผู้พิพากษา นะครับท่านก็รวบรวมหลักฐานและข้อมูลที่ผ่านมาธนาธรเนี่ยนะพรรคของเขาก้าวหน้าก้าวไกลก็ฟ้อง กกต.หลายต่อหลายยกแต่ก็สู้ไม่ได้ นะครับจนเป็นที่มาของอะไร นะครับจนเป็นที่มาของคราวนี้คณะกรรมการการเลือกตั้ง ก็มีมติยื่นฟ้องพนักงานสอบสวนรับทราบรวบรวมหลักฐานก็แจ้งข้อกล่าวหากับธนาธร คดีนี้มีโทษจำคุก10 ปีนะครับ แล้วก็ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองแล้วก็โทษปรับอีก 200,000 บาท นะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ รัฐธรรมนูญที่ผ่านมาคือปีพุทธศักราช 2560 กฎหมายการเลือกตั้งครั้งนี้มีโทษหนักกว่านะที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องของคุณสมบัติขาดแล้วก็ขาดเลยมีผลอะไรก็แค่อย่างมากก็ไม่ได้เป็นสสก็พ้นจากตำแหน่ง แต่ธนาธรเนี่ย รอบนี้ นะไม่ใช่แค่นั้นก็ไม่ใช่มีเฉพาะธนาธรมีอีก10 คนเนี่ย ที่ขาดคุณสมบัติซึ่งคณะกรรมการการเลือกตั้งจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย นะครับคดีนี้ก็ไม่ใช่คดีแรกของธนาธรยังมีคดียุบพรรคการเมือง อนาคตใหม่เขาอีก ที่ต้องถูกดำเนินคดีอาญาอีกเรื่องของคดีแพ่งอีกต่างหาก นะครับส่วนเรื่องธนาธรอ้างว่าเขาไม่ผิดไปต่างจากคดีนั้นไอ้คนนั้นก็ทำได้คนนี้ทำได้ก็หุ้นส่วนก็เห็นแล้วไง พอเวลาขึ้นศาลเสร็จนอกศาลนะพูดอย่างหนึ่งโอ้ยมั่นใจก็ผมมั่นใจคนมั่นใจหมดเลย ขึ้นศาลผมจำไม่ได้ผมจำไม่ได้จำไม่ได้ลูกเดียวไม่เคยขึ้นแม่ก็จำไม่ได้ลูกก็จำไม่ได้ นะสิ่งอันนี้เราได้เห็น นะครับเราได้เห็นชั้งเชิงปรากฏการณ์เราได้เห็นงานวิเคราะห์และตอนนี้เราได้เห็นงานสังเคราะห์นะครับคดีนี้มีความผิดตามกฎหมายไหมใช่มีความผิดตามกฎหมายซึ่งเป็นเรื่องของศาลนะ ศาลจะพิจารณาศาลอาญาจะพิจารณาครับว่าจะมีโทษจำคุกกี่ปีนะครับโทษปรับเท่าไหร่เป็นเรื่องการพิพากษาของศาลซึ่งเรื่องนี้เราได้เห็นตั้งแต่แรกเลยในเชิงงานวิเคราะห์มานะครับผมบอกว่างานสังเคราะห์ต้องกลับมาที่เนี่ยธนาธรต้องถูกดำเนินคดี ต่อไปก็คือดำเนินคดีกี่ปีจำคุกกี่ปีเป็นเรื่องของศาลศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกานะครับหรือศาลอาญาทุจริตนะก็อยู่ที่ว่าพนักงานสอบสวนก็จะส่งแต่ปกตินี่ก็คงจะไปส่งศาลอาญาธรรมดาดำเนินคดีตามกฎหมาย นะครับเรื่องนี้เวลาดูการเมืองนะอย่าไปมองเท่าตาเนื้อนะส่วนธนาธรจะอ้างยังไงก็แน่นอนเขาไม่ยอมรับผิดก่อนหน้านี้เขาก็ไม่ยอมรับผิด นะคราวนี้ มาถึงจุดนะต้องดำเนินคดีตามกฎหมายเขาก็ไม่ยอมรับผิดอีกนะก็เป็นเรื่องปกติ นะครับที่จะเกิดขึ้นอย่างไรก็ตามมันหนีไม่พ้นความจริงธนาธรจะได้อยู่ในประเทศหรือธนาธรจะได้อยู่นอกประเทศหมอดูว่าจะได้ออกนอกประเทศแน่นอนก็จับตามองดูแล้วกัน แต่ในเชิงงานสังเคราะห์ให้เห็นเขากำลังลำบากเขาเดินลำบากมากขึ้น เขากำลังมีที่ยืนในประเทศไทยน้อยลงน้อยลงมันเกิดอะไรมันเกิดจากกรรมที่เกิดจากการกระทำ ใครทำกรรมใดไว้ ย่อมได้รับผลกรรมตามนั้นและกรรมยุติธรรมเสมอขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
ลูกชายเขาก็พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวฝากให้พาแม่มา เพราะไอ้แม่นี่ก็ แก่แล้วต้องมีลูกดูแลมาให้เขาคุยกับท่านทั้งหลายบ้างนะคะ
ก่อนอื่นก็ขอออกตัวว่า เป็นคนที่คุยไม่ค่อยจะเก่ง แต่ก็ได้มีโอกาส ได้รับเกียรติที่ได้ตามเสด็จสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ในการเสด็จ พระราชดำเนินเยือนสหรัฐในครั้งนี้ ก็รู้สึกดีใจและปลื้มปิติ ยินดี อย่างมาก ที่ สมเด็จพระนางเจ้าได้ทรงรับ การถวาย รางวัล ในครั้งนี้ แล้วก็รู้สึก ยินดีที่ได้มีโอกาสมาพบปะ โดยอย่างใกล้ชิดกับพวกเราคนไทย ที่นี่ และบรรยากาศเป็นกันเองอย่างที่สุด แล้วก็ สมเด็จพระนางเจ้า ได้ทรง เล่าอะไรต่างๆอย่างสนุก เพลิดเพลินให้พวกเรา ได้ฟัง แล้วก็เป็นการพบปะที่ สองทางหรือ two way คือมีการถามคำถาม ก็ทำให้เป็นกันเองยิ่งขึ้น การถามคำถามก็ได้ เป็นการ ให้ทุกคนได้ เคลียร์ปัญหา หรือได้แสดงความ คิด แล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าก็ได้ทรงเล่าอะไรพระราชทานเพิ่มเติมก็เป็นการพบปะกันอย่าง แท้จริง แต่สิ่งที่ได้ เห็นและมีความปลื้มปิติยินดี ก็คือคนไทยทุกคน ก็ยังมีความ รักและปรารถนาดีกับพวกเรา และมีความรักและเป็นห่วงประเทศชาติ ซึ่งเป็นแผ่นดินแม่ของเราอย่างยิ่ง เพราะว่า ทุกคนก็ตระหนักอย่างดีว่าการที่มีเชื้อชาติ มีประเทศ นี่เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งไม่ว่าเราจะ ปฏิบัติหน้าที่หรือประกอบอาชีพอยู่ ใน ส่วนใดของโลกก็ตามการมีแผ่นดินแม่การมี ประเทศชาติ การมีเชื้อชาตินี่เป็นสิ่งที่สำคัญ อย่างยิ่ง แล้วก็น่ายินดีที่ได้ทุกคนที่มาที่นี่ได้ ยังมีความระลึกถึงในข้อนี้อย่างดีโดยไม่ต้อง พูดอะไรเพิ่มเติม ก็ ขอเชิญเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทต่อไปแล้วก็ ขอให้มีความสุขความเจริญ ข้าพเจ้าไม่ใช่คนพูดเก่งนัก แต่ขอขอบใจที่ทุกคนมีไมตรีจิตในครั้งนี้ขอบคุณ
ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทนะคะ ดิฉันเป็นครั้งที่สองเพราะว่าได้ยินทุกๆอย่างที่คุยสมเด็จคุยเกี่ยวกับทุกๆเรื่องนะคะอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะขอเรียนถามสมเด็จนะคะว่า พระกรณีย
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
แผ่นดินไทยจะไม่ไร้ความหวังตราบในราชบัลลังก์ยังมีพระราชา เป็นมิ่งขวัญกำลังใจให้ประชาความเล่มนี้จะสง่าในสายตาโลกสืบไป คำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดินจะเทิดไว้ด้วยชีวิตคือสามสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ชาติศาสตร์กษัตริย์เปรียบได้ดังลมหายใจเราทั้งพ้องจะป้องไว้หากมีใครคิดย่ำยี ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน